พระตั้งจิตเป็นสมาธิแล้วกล่าวพร้อมกันนะครับหนานอู กวนเซิ่งตี้จิน หนานอู กวนเซิ่งตี้จิน หนานอู กวนเซิ่งตี้จิน ข้าพเจ้าทั้งหลาย แจ้งชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนครับ ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย เพื่อร่วมสร้าง หอพระพุทธเมตตา ด้วยการถวาย ตะเกียงไฟฟ้า องค์พระพุทธรูป แจกันดอกไม้ เพื่อตกแต่ง ให้วิหาร พระพุทธเมตตา เกิดความสง่างาม อานิสงส์ใด ความตั้งใจใด ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ทำด้วยใจอันบริสุทธิ์ การกระทำที่บริสุทธิ์ ด้วยการคิดดี กระทำดี ข้าพเจ้า ได้ร่วมกัน กับญาติสนิท มิตรสหาย รวบรวมเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น แจ้งยอดครับ